เช็คสัญญาณ WiFi ขณะเชื่อมต่อแรงไม่แรง ด้วยส่วนเสริม N V D A Resource Monitor สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่า ไอ ที กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราก็จะยังอยู่กันนะครับในความสามารถของส่วนเสริม N V D A นะครับ Resource Monitor นะครับผมหนึ่งในความสามารถที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ นั่นก็คือความสามารถในการเช็คสัญญาณ WiFi นะครับผมว่าแรงไม่แรงนะครับในขณะที่เรากำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผมโดยปกติแล้วเราจะรู้นะครับได้ว่าสัญญาณ WiFi แรงหรือไม่แรงนะครับ ก็ต่อเมื่อขณะที่เรากำลังเลือกนะครับช่องสัญญาณหรือเครือข่ายที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะดูตรงขีดนะครับว่าอาจจะเป็นสี่ of สี่ bar นะครับอ่าสาม of สี่ bar สอง of สี่ bar อะไรอย่างนี้นะครับผมเราก็จะดูกันตรงรายการที่เราจะเลือกชื่อเครือข่าย WiFi นะครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะนะครับผมอ่าหลังจากที่เราได้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับผมแล้วเรามีการเคลื่อนย้ายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะครับผมเราก็จะมาใช้หนึ่งในความสามารถของส่วนเสริม N V D A นะครับ Resource Monitor ในการตรวจสอบอ่าก็จะง่ายๆกันเลยนะครับว่าขณะที่เรานั่งอยู่ตรงส่วนนั้นส่วนนี้เราดูได้เลยว่าความแรงของสัญญาณนั้นแรงแค่ไหนนะครับผมหากว่าความแรงนั้นมันแรงน้อยนะครับหรือว่าเราอยู่ไกลจากตัวปล่อย WiFi เราก็จะได้รู้และเราก็จะได้ย้ายตัวเองให้มันไปใกล้กับตัวปล่อย WiFi อ่าเพื่อเราจะได้รับสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับผมอ่ะยังไงก็ก่อนที่เราจะไปรับชมวิธีใช้งานนะครับผมแล้วก็การดูในแบบต่างๆนะครับในรายละเอียดต่างๆ อย่าลืมติดตั้งส่วนเสริม N V D A นะครับ Resource Monitor สามารถเข้าไปติดตั้งกันได้นะครับใน N V D A Store นะครับผมไปเลือกในส่วนของ Available Add-on นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Resource Monitor แล้วก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการ Restart N V D A สักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาเริ่มใช้งานกันนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเรียนรู้การใช้งานกันเลยครับ ความสามารถที่ แปด นะครับผมในส่วนของ Resource Monitor นะครับเขาก็สามารถที่จะเช็คนะครับผมสถานะการเชื่อมต่อ WiFi นะครับผมว่าเราได้เชื่อมต่อที่เครือข่ายไหนนะครับรวมถึงความแรงของสัญญาณนะครับว่าแรงแค่ไหนนะครับโดยเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยนะครับว่าเขา ได้เข้ารหัสนะครับความปลอดภัย ในส่วนของ WiFi ที่ เรากำลังเชื่อมต่อนะครับผม เป็นแบบไหนนะครับผม แล้วก็หากว่า WiFi ของเรานะครับยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับผมเขาก็จะบอกสถานะอีกเช่นกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ กดคีย์เลยนะครับผมผมจะกด NVDA key นะครับ Shift แล้วก็เลขแปดนะครับผมบนแป้น อักษรนะครับผมเขาก็จะบอกแบบนี้นะครับ
Connected wireless network, C F B T N K R.
ห้า
G signal strength.
หกสิบสาม
Percent, security type, W P A.
สอง
P S K.
นี่นะครับผมเขาก็จะ บอกสถานะนะครับผมว่ากำลัง Connect นะครับหรือเชื่อมต่อนะครับผมเครือข่าย WiFi นะครับผม ซี เอฟ บี ที นะครับ ในส่วนของ ห้าจี นะครับแล้วก็ สัญญาณความแรงก็ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่า แรง ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะ ประมาณ สองถึงสาม ขีด นะครับผมอ่าก็ถือว่าแรงเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้เขาจะใช้เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับผมในการบอก สัญญาณความแรงนะครับว่าณ ที่ที่เราอยู่นะครับกับตัวกระจายสัญญาณนะครับผมอยู่ห่างกันแค่ไหนนะฮะอ่าอันนี้ก็ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับหากว่าแรงกว่านี้ก็จะ เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นนะฮะอาจจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหากว่าสัญญาณอ่อน เปอร์เซ็นต์จะลดลงนะฮะอาจจะเหลือ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็การเชื่อมต่อก็อาจจะช้านะครับ ฉะนั้นในส่วนของความแรงสัญญาณนะครับผมหากว่าเรารู้ถึงระดับความแรงแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะครับให้ เข้าใกล้ตัว นะครับส่งสัญญาณมากขึ้นนะครับตัวกระจายสัญญาณ WiFi นะผมให้ เปอร์เซ็นต์ของเขาเพิ่มให้มันสูงนะครับผมเนี่ยของผมก็ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าผมยังไม่พอใจผมก็อาจจะต้องขยับนะครับคอมพิวเตอร์ให้ใกล้กว่านี้นะครับเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะก็คือระบบความปลอดภัยนะอันนี้เขาก็เข้ารหัสไว้นะครับผมเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับผมก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานนะครับผมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผมแต่ว่าในยุคปัจจุบันนะครับก็จะใช้เป็น ดับเบิลยู พี เอ สาม กันแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับผมก็ถือว่ายังปลอดภัยนะครับเมื่อใช้ในเมืองไทยของเรานะครับผมแต่ถ้าใครที่ใช้เป็น ดับเบิลยู พี เอ เฉยๆอันนั้นก็ถือว่าเก่าเลยทีเดียวนะครับ ดับเบิลยู พี เอ สอง ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะเก่าแล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปนะแต่หากว่ามีการนะครับอัปเกรดตัวปล่อยสัญญาณ WiFi นะครับก็แนะนำให้เป็น ดับเบิลยู พี เอ สาม นะครับผมก็จะได้ระบบความปลอดภัยที่ใหม่ล่าสุดนะครับผมหรือว่าบางที่นะครับผมหากว่าเขาไม่ได้เข้ารหัสความปลอดภัยไว้นะครับผมระบบของเขาก็จะเป็น Open นะครับผมระบบความปลอดภัยใน WiFi นะครับก็จะเป็น Open แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเขาก็จะทำการให้ยืนยันตัวตนนะครับก่อนที่จะออกอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมอ่าจริงๆแล้วต่อให้เขาจะไม่ได้มีการเข้ารหัส WiFi ไว้นะครับแต่อินเทอร์เน็ตของเขาก็จะยังควบคุมด้วยการใช้ username นะครับชื่อผู้ใช้แล้วก็ password รหัสผ่านนะครับผมในการควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่ได้นำมาใช้กันนะครับนี่ก็เป็นความสามารถนะครับผมการที่จะกดนะครับเพื่อเอาไว้ดูในส่วนของสถานะนะครับ WiFi ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะครับว่าหากว่าผมไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะเขาจะบอกว่าอะไรนะครับ
Pane, quick settings grouping, space, not pressed.
ผมตัดสัญญาณก่อนนะครับโอเค
Start toggle button not pressed.
เขาจะบอกแบบนี้นะครับหากว่าผมไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
No wireless connections.
นี่นะครับ
No wireless connections.
นี่นะครับผมเขาจะบอกว่า no wireless connection นะครับผมผมไม่ได้เชื่อมต่อนะหรือว่าหากว่าใครต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนเขาก็จะบอกว่า no wireless connection นะครับเพราะว่าในส่วนของส่วนเสริมนะครับ Resource Monitor ตัวนี้นะครับใช้บอกสถานะของ WiFi เท่านั้นนะครับผมเขาก็ไม่ได้บอกในส่วนของสถานะที่เราเสียบผ่านสายแลนนะครับที่จะออกอินเทอร์เน็ตนะครับผมอ่านี่นะครับหากว่าเราไม่ได้เชื่อมเครือข่าย
Connection interrupted.
WiFi ไว้นะผมเขาก็จะบอกนะครับว่า no นะครับ wireless connection นะผมหากว่าเราเชื่อมนะเขาก็จะกลับไปบอกนะครับถึงสถานะต่างๆนะครับเหมือนที่ผมได้ ให้ชมก่อนหน้านี้นะครับผมอ่ะนี่ก็สามารถที่จะนำไปลองใช้งานกันได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม หากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับ หรือข้อสงสัยในส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับผมได้ยังช่อง YouTube นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับ หรือว่าในช่องทางที่ท่านกำลังรับชม หรือหากว่ามีช่องทางส่วนตัวติดต่อผมนะครับ Boxa ไอ ที ก็สามารถติดต่อมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมที่ผมอาจจะเผลอตกหล่นไปนะครับในส่วนตรงนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะ หากว่ามีส่วนไหนที่อาจจะตกหล่นนอกเหนือจากที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ